สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปประจำงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเลขเด่นบนสูตร 3 ตัวแล้วก็หลักหน่วยบนนะคะ สูตร 4 ตัวแล้วก็สูตร 2 ตัวนะคะ เลขเด่นบนนะคะ สถิติย้อนหลังทั้งหมด 16 งวดนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก 478 เลขเด่น 814 นะคะ เข้าที่ 8 หลักหน่วย เลขเด่นนะคะ 692 นะคะ เข้าที่ 2 หลักหน่วยนะคะ เลขเด่น 692 นะคะ เข้าที่ 2 หลักหน่วย เลขเด่นนะคะ 369 นะคะ เข้าที่ 6 หลักหน่วย เลขเด่นนะคะ 581 นะคะ เข้าที่ 1 หลักหน่วย เลขเด่นนะคะ 692 นะคะ เข้าที่ 9 หลัก 10 นะคะ เลขเด่นนะคะ 147 เข้าที่ 7 หลักหน่วยนะคะ เลขเด่น 258 นะคะ เข้าที่ 5 หลัก 10 เลขเด่น 147 นะคะ เข้าที่ 4 หลัก 10เลขเด่นนะคะ 470 นะคะ เข้าที่ 7 หลัก 10 เลขเด่นนะคะ 692 นะคะ เข้าที่ 6 หลัก 10 เลขเด่นนะคะ 692 เข้าที่ 9 นะคะ หลัก 10 เลขเด่นนะคะ 470 นะคะ เข้าที่ 0 หลัก 10 เลขเด่นนะคะ 258 เข้าที่ 2 หลัก 10เลขเด่นนะคะ 581 นะคะ เข้าที่ 8 หลัก 10 เลขเด่นนะคะ 369 นะคะ เข้าที่ 9 9 นะคะ หลัก 10 สถิตินะคะ ย้อนหลังเริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก 757 นะคะ เดินที่หลัก 10 นะคะ เดินที่หลัก 10 นะคะ ตั้งแต่งวดนี้นะคะ มาถึงปัจจุบันนะคะ เลขที่ออก 598 นะคะ ทั้งหมด 9 งวดนะคะ เดินที่หลัก 10 ส่วนงวดวันที่ 2 พฤษภาคมนะคะ 2567 นะคะ เลขเด่นที่ได้คือ 2 5 8 นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่ 1 แล้วก็รางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะคะ รางวัลที่ 1 ใช้หลักพันนะคะ 3 นะคะ รางวัลเลขท้าย 2 ตัวใช้หลักหน่วยนะคะ 9 3 บวก 9 นะคะ ได้ 12 12 นะคะ บวก 3 ได้ 5 5 นะคะ บวก 3 ได้ 8 นะคะ เลขเด่นที่ได้ก็คือ 2 5 8 นะคะ ต่อกันด้วยหลักหน่วยนะคะ อีก 2 สูตร หลักหน่วยบนนะคะ ฝั่งนี้คือสูตร 2 ตัวนะคะ ฝั่งนี้คือสูตร 4 ตัวนะคะ สถิติย้อนหลังเริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก 757 เลขเด่นที่ได้สูตร 2 ตัวคือ 6 7 นะคะ ส่วนสูตร 4 ตัวได้ 9 1 4 7 ชนกันที่ 7 ชนนะคะ เลขเด่น 3 4 นะคะ สูตร 2 ตัว ส่วนสูตร 4 ตัวนะคะ 6 8 1 4 นะคะ ชนที่ 4 เลขเด่น 8 9 นะคะ สูตร 2 ตัวเข้าที่ 9 นะคะ ส่วนสูตร 4 ตัวเลขเด่น 1 3 6 9 เข้าที่ 9 ชนนะคะ เลขเด่นนะคะ สูตร 2 ตัวได้ 2 3 สูตร 4 ตัวได้ 1 3 6 9 นะคะ ชนที่ 3 เลขเด่นนะคะ 4 5 นะคะ สูตร 2 ตัว ส่วนสูตร 4 ตัวนะคะ ได้ 3 5 8 1 นะคะ ชนที่ 5 นะคะ เลขเด่นนะคะ สูตร 2 ตัวได้ 2 3 ส่วนสูตร 4 ตัวนะคะ ได้ 3 5 8 1 นะคะ ชนที่ 3 เลขเด่นนะคะ 6 7 นะคะ สูตร 2 ตัว ส่วนสูตร 4 ตัวนะคะ 1 3 6 9 นะคะ ชนที่ 6 เลขเด่นนะคะ 0 1 นะคะ ส่วนสูตรนี้นะคะ 9 1 4 7 นะคะ ชนที่ 1 ส่วนงวดนะคะ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะ งวดวันที่ 16 เมษายนนะคะ 2567 น้องงวดที่ผ่านมานะคะ เลขเด่นคือ 6 7 นะคะ สูตร 2 ตัวส่วนสูตร 4 ตัวนะคะ 3 5 8 1 นะคะ สูตรนี้นะคะเข้าที่ 8 ส่วนสูตรนี้นะคะ หลุด แล้วก็ไม่ชนนะคะ ขยับมาอีกตัวเป็น 8 งวดนี้หลุดนะคะ ส่วนงวดนี้นะคะ เลขเด่นที่ได้สูตร 2 ตัวก็คือ 4 แล้วก็ 5 ส่วนสูตรนี้นะคะ สูตร 4 ตัวได้ 5 7 0 3 นะคะ ก็จะชนกันที่ 5 นะคะ งวดนี้ชนกันน่าจะมีความหวัง ชนกันที่ 5 นะคะ งวดนี้หลักหน่วยบนนะคะ สูตร 2 ตัวนะคะ ใช้รางวัลที่ 1 แล้วก็ใช้รางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะคะ รางวัลที่ 1 นะคะ ใช้หลักพันหลักร้อย ส่วนรางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะคะ ใช้หลักสิบ 3 นะคะ 5 คูณด้วย 2 นะคะ ได้ 0 7 คูณด้วย 2 ได้ 4 บวก 7 คงที่นะคะ3บวก0บวก4บวก7นะคะ ได้ 14 เลขเด่นตัวแรกคือ 4 4บวก1นะคะ ได้ 5 สูตร 2 ตัวนะคะ เลขเด่นที่ได้ก็คือ 4 แล้วก็ 5 นะคะ ส่วนสูตร 4 ตัวนะคะ ใช้รางวัลที่ 1 นะคะ ใช้หลักแสนคูณด้วย 2 ได้ 8 นะคะ แล้วก็ใช้หลักพันนะคะ 3 8บวก3นะคะ แล้วก็บวกตามด้วย 4 คงที่ ได้ 15 นะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ 5 5บวก2ได้ 7 7บวก3ได้ 0 นะคะ 0บวก3ได้ 3 นะคะ เลขเด่นที่ได้คือ 5 7 0 3 นะคะ เลขเด่นสูตรแรกนะคะ เป็นสูตรเด่น 3 ตัวนะคะ เดินที่ 10 หน่วยนะคะ ได้ 2 5 8 นะคะ ส่วนหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยสูตร 2 ตัวได้ 4 5 ส่วนสูตร 4 ตัวนะคะ หลักหน่วยได้ 5 7 0 3 ก็จะชนกันที่ 5 นะคะ 3 สูตรนี้ คลิปนี้นะคะเลขเด่นนะคะ สูตรแรกนะคะได้ 258 สูตรที่ 2นะคะเป็นสูตร 2 ตัวนะคะ หลักหน่วยได้ 4 แล้วก็ 5 ส่วนสูตรที่ 3 นะคะ หลักหน่วยได้ 5 7 0 3 นะคะ ก็จะชนกันที่ 5 นะคะ คลิปนี้ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ